สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ มาวันนี้อยากกินแจ่วค่ะ แจ่ว <laughs> อยากกินแจ่วหรือถ้าบ้านสาวดอยก็จะเรียกน้ำพริกนั่นแหละ วันนี้จะตำน้ำพริกปลาร้ามะกอก น้ำพริกมะกอกนั่นแหละ น้ำพริกมะกอกจะใส่น้ำปลาร้า ตอนนี้ก็คั่วพริกก่อน ส่วน กับก็ขอเป็นผัก ทีแรกว่าจะไปหาอะไรมาต้ม แต่ว่าไม่เอาละ กินผักสด กับปลาทูทอดแล้วก็ถั่วเน่าทอดหนึ่งแผ่นนะคะ อืมตอนนี้คั่วพริกก่อน ยังไม่สุก คั่วพริกเสร็จแล้วเราก็ จะได้มาตำกันเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้ที่คั่วของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วใส่ครกเลย ก็จะมีน้ำมันที่ติดกระทะนิดหน่อยนะคะ อันที่จริงเวลาคั่วไม่ต้องใส่ก็ได้น้ำมัน แต่อันนี้มัน เมื่อกี้ทอดปลาทูทอดอะไร ก็เททิ้งแล้วมันก็เหลือใส่เกลือนิดหนึ่งเวลาตำ ใส่เกลือนิดเดียว ใส่ให้มันพออันนี้ ตอนนี้ก็ต้ม ต้มน้ำไว้ เดี๋ยวจะผสม ตำแจ่วง่ายๆนะคะ ก็จะคั่วมีหอมแดง มีกระเทียม ไม่แน่ว่า สาวดอยจะลองใส่เนื้อปลาทูด้วยสักนิดหนึ่งหรือเปล่า มันน่าจะอร่อยมั้ง ใส่เนื้อปลาทู แต่จะใส่หรือไม่ใส่เดี๋ยวดูก่อน คิดว่านะ คิดว่าเฉยๆ ถ้าใส่เนื้อปลาทูมันก็จะกลายเป็นน้ำพริกปลาทูนะมันไม่ใช่แจ่วแล้วสิ เดี๋ยวเอาจะเอาแจ่วปลาร้าก็คือปลาร้านี่แหละ อ่า เรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าที่ใส่ส้มตำนี่แหละ นี้ตำแจ่ว เพราะว่าแจ่วน้อยใส่ไม่เยอะเดี๋ยวเค็ม ใส่แค่เอารสชาติพอ นี่ อุ้ยหอมระเบิด ผงชูรสไม่ต้องนะคะ รุ่นนี้ไม่มีใส่ชูรส แจ่วปลาร้าแล้วก็จะใส่นี่ มะกอกนะคะ ลูกมะกอก มะกอกป่า มะกอกสุกละ นี่ตำแจ่วน้ำพริกปลาร้ามะกอก อร่อยนะ อันที่จริง ถ้าตำตำใส่พริกหนุ่มอ่ะ พริกหนุ่มจี พริกหนุ่มเอามาจีไฟ แล้วก็มาตำใส่มะกอก ใส่น้ำปลา โอ้ย แค่นั้นก็อร่อยแล้ว แต่ว่าวันนี้สาวดอยอยากกินแจ่วปลาร้าใส่มะกอก กินแปลกๆ นี่ คลุกคลิกคลุกคลิก อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงละทีนี้ นี่แหละ ไอไอประเภทเมนูไอเดียเมนูแปลกๆ เมนูไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องนี่ไว้ใจสาวดอย สาวดอยเป็นตัวทดลอง ฮ่าฮ่า ทดลองเองกินเอง เชฟไม่ง้อดาว เพราะว่าเชฟเราไม่ได้ทำขาย แต่เชฟเราทำเองกินเองนะคะ เชฟสาวดอย นี่ ทำให้พอมันมีน้ำขลุกขลิกขลุกขลิก กลัวมันจะเค็ม ไม่ใช่อะไรหรอกจ้า ทีนี้ก็ คลุกน่าจะได้ที่แล้วนะ น้ำมะกอกน่าจะออกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูหน่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาชิมกัน ไม่ได้เอาช้อนเล็กมา ไม่เป็นไรหรอก ทำเองกินเองกินคนเดียว ถ้าใส่มะนาวด้วยมันก็จะ เปรี้ยวอ่ะ ไม่เอา ใส่มะกอกแล้วไม่ต้องใส่แล้ว อืม โอเค แต่รู้สึกมันเหมือนแบบ มัน มันยังไม่ได้ที่ยังไง ไม่รู้บอกไม่ถูกนะ เดี๋ยวนะ ตื่มปลาร้าอีกนิดนึง นิดเดียว โอเค ทีนี้ก็ เรียบร้อย ไม่ต้องชิมละ คิดว่าอร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยเลย เดี๋ยวเราจะได้ไปกินกันละ หิว มื้อเช้านี่กินเข้าไป เดี๋ยวมื้อเย็นเราก็ ไม่ต้องกินข้าว กินข้าววันละแค่หนึ่งมื้อนะคะ ตอนสายๆ ถ้าไม่เช้า ไม่เช้าเช้าส่วนมากจะไม่กิน แต่วันนี้ไม่รู้เป็นยังไงอยู่ๆมันก็นึก อยากจะทำเมนูนี้ก็เลย จำเป็นต้องทำตอนเช้าเนาะ นี่เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกมะกอก แจ่ว แจ่วปลาร้าใส่มะกอก ช่วงนี้มะกอกสุกเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะฝากคนใครไปอะไร เดี๋ยวจะไล่ฝากถามเขาเอามา นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปลาเดี๋ยวเราไปกิน มาค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะคะ มา มากินข้าวกับสาวดอยเด้อ วันนี้เราจะกินผักสด มีผักสดมากินกับ กินด้วยแจ่วนะคะ กินข้าวคนเดียววันนี้ ลูกสาวไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนเรียบร้อย กินก็อร่อยเหมือนกันนะ น้ำพริกแจ่ว กินกับ นี่ แล้วก็ปลาทู ใช้มือนี่แหละ อันที่จริงสาวดอยจะชอบเปิดมือมากกว่า ผักสดเหลือ ยี่สิบบาทกินจนคุ้ม ก็ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe ทุกกำลังใจ วันนี้ก็มาไม่อยากจะกินโชว์เยอะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆหิว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวิถีชีวิตของสาวดอยสตอรี่นะคะ ก็ สำหรับ คลิปทุกคลิปของสาวดอยที่สาวดอยได้นำเสนอสาวดอยเชื่อว่า เพื่อนๆหลากหลายหมู่เหล่าจะได้ สาระข้อคิดมุมมอง ในหลักการใช้ชีวิตแต่ละวันของแต่ละคนในในแบบของแต่ละคนต่างกันไปเนาะเพราะว่าคนเราสถานะของเรามันไม่เหมือนกัน วิถีชีวิตไม่ว่าจะการกินอยู่การทำงานมันก็เลยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น เราจนเราก็ไม่ต้องน้อยใจ จงภูมิใจถ้าเรายังได้ตื่นมามีลมหายใจยังมีข้าวกินถึงแม้กับข้าวของเรามันจะไม่เลิศหรูอลังการเหมือนคนอื่นเขาแต่ มันอยู่ที่เรากินแล้วเรามีแรง เรากินแล้วมันก็ทำให้ เราได้มีชีวิตที่จะอยู่สะสางสัมภาระหรือสร้างคุณงามความคุณงามความดีต่อไปได้ นี่คือสิ่งที่ สาวดอย พยายามจะนำเสนอวิถีชีวิตของสาวดอยแต่ละวันแต่ละวัน บางคนอาจจะไม่ได้มองในแง่อะไรในแง่แบบมองหาสิ่งที่สาวดอยพยายามนำเสนออาจจะมองแค่ว่าเอ๊ะสาวดอยมันก็ถ่ายอะไรมีอะไรก็ถ่ายถ่ายไปเลยจริงสาวดอยจะชอบพูดว่ามีอะไรถ่ายก็ถ่ายไปเถอะเพราะสาวดอยเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของสาวดอยหรือชมคลิปทุกคลิป มันก็จะต้องมีมั่งแหละที่เขาจะมองหา คือที่จะที่จะมองแล้วก็ พิจารณาวิเคราะห์ถึง สิ่งที่เราดูเราชมเรามองอยู่เนาะสาวดอยเองเวลาไปดูคลิปอะไรของคนอื่นสาวดอยก็จะพิจารณาแล้วก็จะดูคือเออเนาะแต่ละคนเขาทำอย่างนี้เขามีวิถีชีวิตอย่างนี้ แล้วก็ เอามาพิจารณากับวิถีชีวิตของเราเอง สำหรับสาวดอยก็สาวดอยก็มีแค่ คำเดียวที่จะแนะนำว่า พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะภูมิใจในความเป็นตัวตนของเราเราไม่ต้องเอาตัวไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาไม่ต้องเอาเขามาเปรียบเทียบกับเราเพราะทุกคนไม่มีใครเหมือนกัน เราอาจจะดูว่าคนอื่นวิถีชีวิตของเขาดูดีอะไรกว่าเราถ้าเราดูว่าเขาดีกว่าเราเราก็แค่ยินดีและอนุโมทนาแต่อย่าเอา สิ่งที่ดีกว่าของในของคนอื่นเขาที่เรามองเห็นอะเขาได้ดีอะไรดีกว่าเราแล้วเอามาบั่นทอนจิตใจของเราแต่เราจง มองหาสิ่งดีๆ แล้วก็สร้างความสุขในแบบของเราเองจะดีกว่า เราก็จะสบายใจ ขอบคุณค่ะ ก็หวังว่าทุกคลิปของสาวดอย จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เพื่อนๆ ได้เกิดข้อคิดและมีกำลังใจนะคะ ขอให้อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคน ขอบคุณค่ะ